มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลงทะเบียนด่วนรัฐให้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รีบเช็คด่วน ลงทะเบียนด่วนรัฐออกให้ได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใครมีสิทธิ์บ้างเช็คเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม รัฐบาลได้จัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้าไปสมัครงาน นอกจากนี้ช่องทางที่เดินทางไปสมัครเองในงานแล้ว รัฐบาลได้เปิดช่องทางออนไลน์ โดยเปิดทั้งหมด สอง เว็บไซต์ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนและกรอกรายละเอียดประวัติส่วนตัวประวัติการทำงาน รวมถึงเอกสารต่างๆได้ที่เว็บไซต์ดังกล่าวโดยระบบจะมีการประมวลผลเพื่อจับคู่งานที่ตรงกับรายละเอียดต่างๆที่ระบุไว้ หากลงลึกในรายละเอียดมาตรการจ้างงานเด็กจบใหม่หรือโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษา โดยภาครัฐและภาคเอกชนกรมการจัดหางาน พบว่ามีการเปิดรับทั้งหมดประมาณ สองแสนหกหมื่น อัตรา ใครได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการจ้างงานเด็กจบใหม่บ้าง หนึ่ง สำหรับนักศึกษาจบใหม่ สัญชาติไทย อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี หรืออายุเกิน ยี่สิบห้า ปี ต้องสำเร็จการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สี่ ครอบคลุมวุฒิการศึกษา สี่ กลุ่มคือ มหก ปวช ปวส และปริญญาตรี สอง สำหรับนายจ้างผู้ประกอบการ ต้องอยู่ในระบบประกันสังคม มีเงื่อนไขเลิกจ้างเดิมได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี กรณีลูกจ้างลาออกระหว่างโครงการนายจ้างผู้ประกอบการหาลูกจ้างใหม่ทดแทนได้ เงื่อนไขในโครงการจ้างงานเด็กจบใหม่มีอะไรบ้าง โครงการจ้างงานเด็กจบใหม่เป็นการดำเนินโครงการในโมเดล รัฐช่วยจ่าย เอกชนช่วยจ่าย จ่ายคนละครึ่งภายใต้โมเดล รัฐช่วยจ่าย เอกชนช่วยจ่าย โดยรัฐจะจ่ายโดยตรงเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของเด็กจบใหม่ที่ได้งานทำในโครงการนี้ ตามที่มีการระบุไว้ในการลงทะเบียน ซึ่งมีการกำหนดระยะเวลาโครงการไว้ หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ วุฒิม หก ฐานเงินเดือน แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รัฐจ่าย สี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาท เอกชนจ่าย สี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาท วุฒิปวช ฐานเงินเดือน เก้าพันสี่ร้อย บาท รัฐจ่ายให้ สี่พันเจ็ดร้อย บาท เอกชนจ่าย สี่พันเจ็ดร้อย บาท วุฒิปวส ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รัฐจ่าย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอกชนจ่าย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วุฒิปริญญาตรีฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รัฐจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาท เอกชนจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาท เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนจ้างงานเด็กจบใหม่ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จ้างงานเด็กใหม่ ดอท คอม กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ และคลิกปุ่มลงทะเบียน จากนั้นหน้าจอจะแสดงเงื่อนไข ข้อกำหนดและการให้ความยินยอม หากเข้าใจและยินยอมให้คลิกตกลงและยอมรับเงื่อนไข หลังจากนั้นกรอกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตั้งรหัสผ่าน ชื่อนามสกุล ข้อมูลส่วนตัววุฒิการศึกษาและที่อยู่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มยืนยันการลงทะเบียน หลังจากนั้นให้กลับมาที่เข้าสู่ระบบสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่เหมือนครั้งแรก แต่ครั้งนี้ให้กรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่ตั้งไว้เมื่อตอนลงทะเบียน เพื่อเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ และรูปภาพประกอบ เช่นใบรับรองการศึกษา รูปภาพผู้สมัครพร้อมกับระบุเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เพื่อใช้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐ หากมีการจ้างงาน ต่อมาให้เลือกตำแหน่งงานที่สมัครโดยระบุตำแหน่งและอัตราเงินเดือนต่ำสุด ที่ต้องการซึ่งสามารถเพิ่มตำแหน่งงานที่ต้องการสมัครได้หลายครั้ง อีกทั้งภายในระบบจะให้เลือกสถานที่ที่ต้องการทำงานโดยระบุจังหวัด ซึ่งสามารถเพิ่มสถานที่ได้หลายแห่งเช่นกัน สอง รอผู้ประกอบการติดต่อกลับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่ตรวจสอบสถานะการสมัครงาน สาม ตอบรับการจ้างงานโดยกดปุ่มตอบรับผู้ประกอบการที่ต้องการร่วมงาน สี่ รอผู้ประกอบการจัดทำบันทึกข้อตกลงเข้าร่วมโครงการ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่ตรวจสอบสถานะการสมัครงาน ห้า ลงนามบันทึกข้อตกลงเข้าร่วมโครงการ โดยกดปุ่มลงนามเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการยืนยันการเข้าร่วม หก ตกลงจ้างงานเมื่อได้รับอนุมัติจากกรมจัดหางานแล้ว ผู้ที่ยังไม่ได้กรอกเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยไว้ในระบบ หลังจากได้รับการอนุมัติจากกรมการจัดหางานแล้ว ให้ดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยภายใน สิบห้า วัน และให้นำเลขที่บัญชีมาเพิ่มในระบบให้เรียบร้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ